ขาวๆนะครับแล้วก็ได้เจาะกรุลงไปข้างล่างก็ไปเจอเครื่องทองจำนวนมากมายมหาศาลเลยเหมือนกันเนาะสำหรับในในปี
อ่า
สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับก็ไปแยกกันแบ่งกันอะไรต่างๆจนสุดท้ายก็ถูกริบกลับคืนมาได้นะครับแล้วก็เครื่องทองส่วนใหญ่ก็ถูกเอ่อเปลี่ยนสภาพไปหมดแล้วนะครับก็ริบกลับเข้ามาได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองซึ่งถ้าท่านใดเคยไปที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาก็จะได้ไปชมเครื่องทองนี้มาก่อนแต่ว่าก็ไม่ช้าไม่นานนี้แหละเนาะอาจจะมีพิพิธภัณฑ์ดีๆสวยๆงามๆอันดับต้นๆของประเทศได้
เสียดาย อ่า กระซิบ
มีขึ้นที่อยุธยาเรา
แอบแอบกระซิบนักท่องเที่ยวนิดนึงก่อนเราจะไปว่าพิพิธภัณฑ์สามพระยากำลังจะสร้างอาคารใหม่
กระซิบ อาคารเครื่องทอง
เป็นอาคารเครื่องทอง
เราโปรยไว้ก่อน
โปรยไว้ก่อนแต่ยัง
ว่าอาที่นี่เขาบอกว่า Ayutthaya เป็นเมืองทองร่ำรวยไปด้วยทองอ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่า
เออมันเป็นยังไงเพราะเรามีตัวอย่างเหลืออยู่อย่างนี้ครับ
ติดตามนะครับว่า Ayutthaya เราจะเปิดอาคารเครื่องทองแห่งใหม่เมื่อไหร่และต้องกลับมาเที่ยวเราให้ได้
ใช่ โอ้ยแบบต้องต้องแบบอันนี้มากๆเลยครับผม
นะครับโอเคพี่เจมส์
ครับโอเคปะ
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยว เราไปรอชมกระบวนกันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นพี่เจมส์กับแชมป์นะครับก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแต่ว่าเรายังอยู่วันพรุ่งนี้กับเทศกาลโขนอีกหนึ่งวันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวขอยกเวทีให้กับท่านพิธีกรทั้งสองครับขอบคุณมากคร
ครับสวัสดีครั
บ
ขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะคะพี่เจนพี่แชมป์แล้วก็พี่ตู่ด้วยนะคะ
ับ
เป็นยังไงบ้างคะได้รับความรู้กันเลยนะคะแบบแน่นเต็มที่นะคะกับพระราชพิธีจองเปรียงนะคะ
ใช่แล้ว ครับได้ความรู้แบบจุใจรวมไปถึงนะฮะเวิร์กช็อปกับกิจกรรมดีๆ อย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญของเราท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะได้แนะนำว่าใครที่สนใจอยากจะไปแขวนโคมนะฮะริมน้ำก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับต้องขอกราบเรียนท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับขอต้อนรับอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่เทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเราสองคนผมหนึ่งณรงค์จันทร์บรรจงครับ
ดิฉันโอลิฟปัทมาหลิมวานิชค่ะ แน่นอนที่วันนี้เราสองคนนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรและอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งสองท่านได้บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของขบวนนะคะ พระราชพิธี โคมจองเปรียง
ครับ
ก็ ตอนนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้แน่นอนว่าทุกท่านก็จะได้รับชมความสวยงาม
ค่ะ
ความวิจิตรครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้นำพาทุกท่านครับไปเชยชม ขบวนจำลองกษัตริย์ Ayutthaya ในพระราชพิธีจองเปรียงได้เลยเชิญรับชมครับ
พระราชพิธีจองปะเรียง เป็นหนึ่งในพระราชพิธี สิบสอง เดือน การพระราชพิธีที่ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้ นับว่าเป็นพระราชพิธีของพราหมณ์ มิได้เกี่ยวข้องด้วยพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด กำหนดที่ยกโคมนั้น ตามประเพณีโบราณว่า ถ้าปีใดมีอธิกมาสให้ยกโคมตั้งแต่วันขึ้นค่ำหนึ่งไปจนวันแรมสองค่ำเป็นวันลดโคม ถ้าปีใดไม่มีอธิกมาสให้ยกโคมขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายขึ้นค่ำหนึ่งเป็นวันลดโคม อีกในหนึ่งว่ากำหนดตามโหราศาสตร์ พระอาทิตย์ถึงราศีพิจิก พระจันทร์อยู่ราศีพฤษภเมื่อใด เมื่อนั้นเป็นกำหนดที่จะยกโคม อีกในหนึ่งกำหนดด้วยดวงดาวกฤติกาคือดาวลูกไก่ ถ้าเห็นดาวลูกไก่นั้นตั้งแต่ค่ำจนรุ่งเมื่อใด เป็นเวลายกโคม การที่ยกโคมขึ้นนั้นตามคำโบราณกล่าวว่า ยกขึ้นเพื่อบูชาพระเป็นเจ้าทั้งสามคือพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหม การบูชาพระเจ้าทั้งสามนี้เป็นต้นตำราแท้ในเวลาถือไสยศาสตร์ แต่ครั้นเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงนับถือพระพุทธศาสนา ก็กล่าวว่าบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระจุลามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และบูชาพระพุทธบาทซึ่งปรากฏอยู่ณหาดทรายที่เรียกว่านัมมทานที
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับให้กับขบวนจำลองกษัตริย์ Ayutthaya ในพระราชพิธีจองเปรียงด้วยครับ
งด
เรียกได้ว่าสวยงามตระการตาจริงๆครับ
งดงามแล้วก็อลังการยิ่งใหญ่นะคะมากๆเลยค่ะ
ในโอกาสนี้ครับผมขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival อย่างเป็นทางการครับ ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ให้เกียรติด้านบนเวทีกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและก็ผู้เข้าร่วมในกิจกรรมวันนี้ทุกท่านครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมการเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับทางส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เมื่อสักครู่ได้นั่งฟังพิธีกรได้กรุณากล่าวที่มาที่ไปนะครับทางท่านท่องเที่ยวและกีฬาได้ไปนำเรียนผมว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่สามนะครับโดยได้รับเงินสนับสนุนจากทางงบยุทธศาสตร์จังหวัดนะฮะ วันนี้เราจัดคู่ขนานนะครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยที่ศูนย์ศิลปาชีพ เขาจัดงานมีการแสดงโขนอยู่ นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นมาแล้วจนถึงวันที่ห้า นั่นเขาแสดง รามเกียรติ์ตอนสะกดทัพ นะครับมีการเก็บค่าใช้จ่ายแต่ว่าไม่มากนะฮะผมมีโอกาสเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วมีโอกาสไปดูซึ่ง เป็นตอนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับท่านใดที่ ชื่นชมกับการชมโขนหลังจากที่ชมจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแล้วเนี่ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอันนี้เราจัดให้ชมฟรี นะครับก็ไปชมได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้ร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนและก็ทุกหน่วยเพื่อจัดงานนี้ขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา โดยเอาจุดแข็ง ของจังหวัดนั่นก็คือในเรื่องของ มรดกทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมของเรานะฮะพี่น้องประชาชนที่อยู่ณที่แห่งนี้โดยเฉพาะยิ่งชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งที่เดินมาจากพื้นที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยคงทราบกันเป็นอย่างดีแล้วว่าจังหวัดของเรานั้น ได้รับการประกาศเป็นนครประวัติศาสตร์นะครับเป็นมรดกโลกนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมาฉะนั้นอันนี้คือจุดแข็งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราจึงนำจุดนี้แหละครับมา ให้พี่น้องได้ชื่นชมกัน สำหรับโขนเมื่อสักครู่พิธีกรได้บอกแล้วครับว่าจุดเริ่มต้นนั้นมีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับฟื้นฟูสืบสานและก็ต่อยอดกิจกรรมของโขนให้คงอยู่ต่อไป ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางท่องเที่ยวและกีฬานะครับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนราชการต่างๆรวมทั้งภาคเอกชนที่ได้กรุณาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณทางคุณครูนะครับทางศิลปินผู้ทำการแสดงทุกท่านที่ได้เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้และขอบคุณผู้ร่วมงานทุกๆท่านนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการจัดงานในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกระทำพิธีเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรีปีที่สามณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงค่ะท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะคะ และแน่นอนค่ะอย่างที่ท่านได้ พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าวันนี้เนี่ยถือเป็นเรื่อง เรื่องงามอย่างดีนะคะแล้วก็โอกาสที่ดีค่ะนะคะรับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเป็นต้นเสียงนะครับนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการเปิดงานอย่างเป็นทางการ และในช่วงนี้นะครับในมือของท่านประธานในพิธีของเราก็รับเป็นโคมจองเปรียงไปที่เรียบร้อยนำพาทุกท่านครับเข้าสู่พิธีการเปิดเทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival ขออนุญาตเป็นต้นเสียงนับเข้าดาวพร้อมๆกันครับ เริ่มนับที่ห้า สี่ สวยงามมากๆนะครับเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ และในการนี้ครับท่านประธานในพิธีของเรายังคงอยู่ด้านบนเวทีสักครู่เพื่อร่วมบันทึกภาพความอบอุ่นความประทับใจในการนี้เรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงพี่ๆช่างภาพทุกภาคส่วนครับร่วมบันทึกภาพความสวยงามสำหรับพิธีการเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival ครั้งที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ และรับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่นะคะ เมื่อครั้งสมัยก่อนด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหัวหน้าส่วนงานราชการขึ้นบนเวที เพื่อถ่ายรูปพร้อมกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียกได้ว่าพิธีการเปิดงานเทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆ ครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือไม่สามารถที่จะเห็นได้นะคะในโอกาสทั่วๆไปค่ะ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเลยนะคะ ที่ได้เห็นถึงพระราชพิธีที่สำคัญในอดีต แล้วก็รวมไปถึงความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนด้วยนะคะทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ มากๆเลยทีเดียวรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทาง ท่านประธานในพิธีท่านนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
รวมไปถึงค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหัวหน้าส่วนงานราชการนะคะรวมไปถึงทุกๆท่านเลยค่ะที่ให้เกียรติขึ้นมานะคะเป็นให้เกียรติร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยขอขอบพระคุณค่ะ
รวมไปถึง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพิธีเปิดงานในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกหนึ่งครั้งที่มาร่วมพิธีการเปิดงานสำหรับเทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival ในครั้งนี้และผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพิธีการเปิดงานในวันนี้จะทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมีความสนใจครับที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนนะคะในส่วนของการแสดงบนเวทีนะคะที่วันนี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่หมดนะคะ และท่านไหนที่ยังไม่มีที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำให้รีบมาเลยนะคะเพราะว่าการแสดงที่เป็นการแสดงไฮไลท์ของเราเนี่ย
ค่ะ
นะคะจะมีในไม่ช้านี้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยให้เวลาทุกท่านก่อนบางท่านบอกว่าทานอาหารอยู่ด้านหลัง <laughs> นะคะขอเวลาเดินมานิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะครับซึ่งการแสดงชุดถัดไปนี้เรียกว่าเป็นชุดการแสดงไฮไลท์สำหรับเทศกาลโขนกรุงศรีเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการแสดงที่ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับความเป็นไทยศิลปวัฒนธรรมของโขนให้กับนักท่องเที่ยวและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมกันนะครับซึ่งสำหรับงานในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณงบประมาณในการจัดงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบพระคุณโครงการดีๆจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงขอขอบพระคุณสถานที่ในการจัดงานที่สวยงามแบบนี้ครับกับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครับ
และอินเทอร์เน็ตค่ะในการที่จะไลฟ์สดนะคะใช้ในการถ่ายทอดสดค่ะผ่านทาง Facebook นะคะขอบคุณด้วยกับ ที โอ ที ค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับนอกเหนือจากการแสดงที่ยิ่งใหญ่นะครับด้านบนเวทีที่ทุกท่านจะได้รับชมตื่นตาตื่นใจกันอย่างแน่นอนแล้วนะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมไปแวะชิมชิลกับสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางรายการที่จัดจำหน่ายต้องบอกเลยนะครับคุณโอลิฟ
ค่ะ
หาซื้อหาช็อปได้ยากมากๆแต่วันนี้ภายในงานของเราเนี่ยรวบรวมมาเลยครบจบของหวานของคาวโอ้โหหนาแน่นเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญคือเป็นการช่วยนะคะชุมชนในท้องถิ่นด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายร้านเลยค่ะนะคะนำเมนูเด็ดของแต่ละชุมชนเนี่ยมาให้กับทุกท่านนะคะได้ลองลิ้มชิมรสกันเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดด้วยนะคะมีของดีแต่ละชุมชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารอคุณอยู่ด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับแล้วก็บางท่านบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วถ้าอยากจะแนะนำเป็นรายการสินค้านี่อยากจะแนะนำอะไรนึกออกเลยง่ายๆถ้ามาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วไม่ซื้อกลับบ้านไปเนี่ยมาไม่ถึงนะคุณ
อะไรคะ นั่นคือ
โรตี สอยดาวหรือเปล่าฮะ
โรตีสายไหมค่ะ
อะไรฮะขอบพระคุณช่วยกันแก้มุกด้วย
มีราคาพิเศษด้วยนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแวะเวียนกันไปได้เลยใครท่านไหนที่อยากจะทานของหวานนะคะ
อืม
ของคาวก็มีของหวานก็มานะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเครื่องดื่มนะคะไอศครีมก็ด้วยโอ้ว้าวนะคะไอศครีมเนื้อทรายนะคะ
ว้าว เหมาะกับบรรยากาศแบบนี้นะ
ถูกต้องอากาศร้อนๆนิดนึงนะคะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยเรายังมีค่ะอีกหนึ่งมุมเลยที่อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านค่ะ
อะไรฮะ
ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก็คือการแขวนโคมจองเปรียงนั่นเองค่ะ
อืม
เมื่อสักครู่นี้พี่ตู่นะคะดน พี่ดลมงคลนะคะได้บอกไปแล้วนะคะว่าอยู่บริเวณตรงศาลาด้านซ้ายมือของเวทีนะคะ
ครับ ครับ
ทุกท่านก็สามารถที่จะไปร่วมสัมผัสนะคะกับพระราชพิธีในอดีตนะคะ
ครับ
นะซึ่งเรียกได้ว่า หาชมได้ยากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสัมผัสได้ยากด้วยนะคะแต่เพราะมีงานดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ทุกท่านจึงสามารถที่จะสัมผัสได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ มีมากมายหลากหลายบูธหลากหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นบูธเกี่ยวกับนิทรรศการโขนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนว่ามีเป็นหัวโขนให้ได้ชมนะฮะสวยงามมากๆ สามารถไปร่วมบันทึกภาพได้
อืม
อย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปแชะ
ค่ะ
and แชร์ด้วยนะ และอย่าลืมติดแฮชแท็กกับชื่องานดีๆของเรานะครับ เทศกาลโขนกรุงศรี Ayutthaya KHON festival รวมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เพราะว่าช่วงนี้ต้องฮอตฮิตจริงๆนะฮะโลกออนไลน์ เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ได้มาสัมผัสกับงานดีๆแบบนี้ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะทุกท่านเลยค่ะที่อยู่ภายในบริเวณงานนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะของอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยนะคะท่านไหนที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมค่ะนำขยะของท่านทิ้งลงถังขยะที่เราจัดเตรียมไว้ทั่วบริเวณด้วยนะคะ และในส่วนของความปลอดภัยค่ะ มาตรการความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ ขอความกรุณา ขอความร่วมมือจากทุกท่านค่ะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ที่มาร่วมงานเทศกาลโขนกรุงศรีด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ และคาดว่าเราจะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปพร้อม ๆ กันอย่างเร็ววันอย่างแน่นอนครับ รวมไปถึงสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดในช่วงนี้นะครับ กับแฟนเพจ Facebook ของเรา Ayutthaya Tourism and Sport นะครับแน่นอนว่าทุกท่านสามารถร่วมประชาสัมพันธ์กับกิจกรรมดีๆ แบบนี้กันได้ผ่านไลฟ์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับทุกท่านสามารถมาสัมผัสกับกิจกรรมดีๆ รวมไปถึงการแสดงที่จัดกันแบบยิ่งใหญ่ด้านบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ ไปจนถึงช่วงเวลานะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มนะฮะก็คือทุกท่านสามารถเดินเลือกซื้ออาหารกันได้ด้วยนะฮะ
ยี่สิบสองค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ ช่วยกันอุดหนุนได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่รอทุกท่านนะคะ จนนาทีสุดท้ายแน่นอนนะคะเดี๋ยวหลายท่านบอกว่าถ้าชม
ครับ
ชมการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วหิวจังเลยนะคะเดี๋ยวลองไปหาอะไรทานได้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าสามารถร่วมกิจกรรมได้เผื่อวันนี้นะคะ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านเลยที่ยังไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวคุณเองนะคะที่บริเวณงานของเรา
ครับ
พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมงานของเราได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ
ใช่แล้วนะครับ เต็มอิ่มตั้งแต่ในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำคืน สวยงามตระการตากับภายในงานของเราไม่ว่าจะประดับประดาด้วยแสงไฟที่จัดเป็นซุ้มต่างๆ ให้กับทุกท่านได้บันทึกความสวยงามแบบนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านพบกับการแสดงที่ทุกท่านตั้งตารอคอยเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าไม่รอช้ากันเลยนะครับคุณโอริฟครับขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงโขนโดยดรสุรัตน์จงดา
ค่ะ
ในชื่อชุดการแสดงศึกพรหมาสถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เสียงปรบมือดังๆด้วยครับ